พู้น เขาเฮ็ดแล้วบ่ล่ะบ่จักเฮ้ย ตี 3 เคิ่ง โอ้ พ่อวันเงินยืนอยู่พู้นเฮ้ย เออ พู้น พู้น มึงอย่าพากูย่างทางนี้นะเฮ้ย หมากหญ้าหลาย
ดำกะดำ
เออ
โอ้ กะย่าง
พี้ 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 ไปพี้ สุขสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง ตอนนี้เฮามาเฮ็ดเวียกซอย
ไปเอามัน แม่นบ่ตะบองน่ะ มาแล้ว
กำลังจะไปเดี๋ยวนี้
<laughs>
คือว่าหนาว
หนาวหั่นแหละเฮ้ยเอ้ย กลางคืนผัดอันฮ้อน เออ กลางเว็นผัดฮ้อน กลางคืนผัดหนาว มึงมาเหิงแหละ
กูแก่โตวานนี่กูมาค่ำ
อาจารย์ก็บ่ทันมามื้อนี้
กูเรากำลังไปเอาบ่
จนเขาคั่วงัวแล้วบ่ อันใส่ละข้าวเฮาน่ะนึ่งนี่ใส่เฮ้ย เอานึ่งข้าวอยู่เทิง มึงมา มึงคือสิสะแตกโลดเช้าแม่
กูเอาให้กินเลย
มาแล้วบ่ได้ได้ มึงสิมาแล้วมึงสิแหนกระดูกโลดบ่
อีอันย่านแท้ๆ ย่านกูบ่อ้วน บ่ปีนะปีเมียนตา
กูห่วงมึงเนาะเฮ้ย
พาราบ่
พารา พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแล้วก็สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มากินพารานะพ่อเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แหนโลดมึงแต่เดิก
อีเสี่ยวข่อยปิ้งถ่า
เด้นะหมู่มึงกะ มึงคือสิแหนแต่เดิกแท้
มาเลย มาเลยหากมีของกินโลด
ต้มน้ำ
โอ้
ยังบ่ทันได้ยังมาใส่
น้ำน้อยเดียวหนึ่งหม้อเฮาสร้าง
แน่ว่าซั่น
เออ เอาแหนนำกันซะสองคน
พอสิดออกเลยเลย
ตื่นเดิกอยากเดิกคือเขาว่าเนาะ
เฮ้ย ติวมาผ่า
สิให้กินแหน่ ผู้มีเล็บเขายังว่า
หล่น
มันสิกอผมเด้ ผมสิเสียทรงได้
เอาไปสูง สมน้ำหนา
มาจบดีได้ติ พ่อครัวนะพี่น้อง ลุกเดิกกินเดิก เซาขาย ลุกเดิกกินเดิก
อย่าปากพ่อแม่พี่น้อง ตื่นเดิกกินเดิก กินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ลุกเดิกกินเดิก แจ่ว นอนพี้
ไปยกน้ำมากินแหน่
ผักเพิ่นก็บ่ลงมาได้จะห่อเลย
น้ำตรงไหน
พี่น้องเอ้ย ขูดหนังตั้งแต่ตี 4 เท่าเดียวนี่ยังบ่แล้ว มือจนโพงหมดเลย
บ่อะไรมันสิหยาบ
มือจนโพงหมดเลยยังบ่แล้วอยู่ขูดหนัง ผู้ทางผู้หัวหน้าสุขศาลา
ห้ามตั้งลงมาให้ นั่งจนแตก
เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าบ่เห็นหน้าหัวหน้าสุขศาลา
หากะตื่นนอนบ่ โอ้ มันหากะตื่นนอน
เบิ่งคลิปคือบ่เห็นหน้านางหมอเนาะ พอสิว่าได้หั่น ยืนหันหลังอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้
เราบ่ได้เมือนอนเลย
จนแจ้งกลางป่างเลยนางยังบ่แล้ว ขูดซอยแน่เฮ้ย มือโพงเลย
จะนั่งมานี่ นี่ นี่
ถ้าสิเล็บมาบักงามๆ หนึ่งก็เลิกเบิดแล้วเฮ้ย หั่น จนสิบ่เหลือเลย โอ้ย บ่ท่าหัวมัน
เขาท่าให้คือเก่าแล้วไปปากซองนะ
30 บาทได้ท่าคืนนี่เผื่อสิได้นอน <laughs> นี่น่ะ มาขูดหนังมันออกหมดเลย
เดี๋ยวกูท่าให้เมื่อ
ถ้าได้น้ำล้างมันก็บ่มีบาด
เพราะใส่โลดแล้วซ้อมมีไปสั่ง
ตายแล้ว
บูรณะอันเก่าเลยเหรอวะ บูรณะอันเก่าเลยแหละ
แกงให้มันแซ่บเด้อ มึงอย่าให้มันเหลือหลายได้
แซ่บบ่แซ่บก็หอยไปนัว 3 โลก็แซ่บ
<laughs> หล่นหมดกลัว เป็นนัว 3 โลนี่ หัวหลอนหัวโอกแน่นอน
ได้บ่
มันบ่มีเลยเด้
อันนั้นดิบเนาะ นอนเกีย
อันนี้ยังไข่
เอามีดไปแล้ว เอ้ย เอาอิ่วมาให้แนวอาจารย์
ปาดโธ่ กินหมดหั่น ไปเต้นก่อนหมู่ เจ้าแล้ว เออ เบิ่งแน่พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย ยกดูเฮ้ย เลียมา เลียมาเฮ้ย เลียมา ย่อขึ้นดีๆ ย่อเบียร์ขึ้นดีๆ
อิ่มเนื้อได้บ่ได้แม่นบ่อ้วนเลยพี่น้องเอ้ย จะบอมเบียร์จังหน่อยนะ
คัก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 
ได้แล้วเลิกเบียร์ได้แล้วจ่อยแล้วนี่
ปาดโธ่ คุณระเบียบตัวตึงของงานเด้อ
เราว่าเอ้ย กระเพาะ กระเพาะ ระวังนะเด้อเลยเด้อ
<laughs> ສ່ວງຫຼືຍັງ? ສ່ວງຫຼືຍັງ?
ຮະ?
ສ່ວງແລ້ວ ສ່ວງແລ້ວ.
ເອົາ ກໍຈະຂັບລົດໄດ້ຢູ່.
ເງິນຕິບນະ.
ເຈົ້າຂີ່ລົດມາ.
ເອີ ເງິນຕິບຄືວ່າຜູ້ໃດລາວມາໃຫ້ວະ? ເອີ ຕະເກາະມາໃຫ້ລາວທີ່ຕິບ.
ໄດ້ຫຼາຍບໍ່ຕິບນະ?
ໄດ້ເງິນເທົ່າໃດ? ເຈົ້າ ເຈົ້າມັນຈະໂທລະສັບ ແຕ່ເງິນບໍ່ໄດ້ເອົາ.
ໝໍເມົາເດ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເມົາຈົນຄ່ຳ. ໝໍເມົາ. ເງິນຕິບ ບໍ່ແມ່ນເງິນຕັບ.
ໄດ້ 200,000.
ຮອດບໍ່ 200,000?
ໂອ້ຍ 400,000.
ເອີຍ ຕຸງຈັກໄປໃສ ຄືເພິ່ນມາກິນນຳຊຸມເຮົາ.
ມັນເມົາ.
ຂ້ອຍໄດ້ 10,000 ກີບ ຂ້ອຍກໍໄປໃຫ້ເຈົ້າຫັ້ນເດ້. ຂ້ອຍໄດ້ 10,000 ກີບ ຂ້ອຍກໍໄປໃຫ້ເຈົ້າຫັ້ນເດ້.
ໄປແລ້ວ ເພາະວ່າຜູ້ເມົາແຮງຄືຜູ້ນັ້ນໄດ້ ເພາະວ່າເມົາແຮງໃນມື້ນີ້.
ເອົາຫົວໜ້າທະນາຄານຈົນຢາກຕາຍ. ໄຫວບໍ່ເຮີ້ຍ? ກະກຸບຢູ່ເຮືອນກູນັ້ນແຫຼະເຮີ້ຍ.